สวัสดีนะครับ มาดูพระเนื้อดิน อีกกลุ่หนึ่งนะครับอีกทรงหนึ่งนะครับ ดูหิน นะครับ เก๊แท้ไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าสร้างมาเป็นพันปีแล้วนะครับ รู้อีก นะครับหินเกิดหินแล้วครับตามร่องแขน ซอกขา มือนะครับ นะฮะ ด้านหลังมั่งนะครับ พิมพ์ทรงใกล้เคียงกับพระรอดเหมือนกันนะครับแต่ ไม่ถึงกุวัดมหาวันนะครับ หินยังไม่สีน้ำตาลเข้มพอนะฮะ นะครับ หิน ยังสุกไม่พอนะครับ นะฮะ อันนี้คือหินกุวัดมหาวันนะครับ นะครับ นะครับ สุกอย่างนี้นะฮะ ต่างกันนะครับ ลองดูนะครับ นะครับ นะครับนี่ยังหินใหม่ นะครับนี่หินอายุมากกว่า นะครับ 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 ดูด้านหน้าอีกรอบนะฮะ นะครับ พระ กุวัด ไหนไม่ทราบนะครับ นะครับ อย่างนี้ก็เก็บไว้ นะครับ นะฮะ สีส้ม นะฮะ ต่อมา ส้มกลืนแล้วก็สีดำขึ้นมาแล้วก็เนื้อหลุด นะครับไม่ใช่เนื้อคราบหลุดนะฮะ ส่วนที่เป็นหินก็ยังคงเกาะนะฮะ ทำให้เนื้อพระเปิด นะฮะเห็นเนื้อในพระนะครับ นะครับ นะครับ อีกองค์นะครับชุดนี้ มีหินนะฮะมี 4-5 องค์นะครับ ลองดูนะฮะมือ ธรรมชาตินะฮะ นะครับพี่ๆเคยเห็นนะครับเขา อยากจะถามพี่เขาเหมือนกันว่าพี่พระกุนี้คือกุอะไรนะครับ นะฮะแบบเดียวกันเลย นะฮะ นะครับเห็นเขามีอยู่องค์หนึ่ง นะครับ นะฮะนี่คือธรรมชาตินะฮะ นะครับ ดินเผา กลายเป็นสีส้มเคลือบนะฮะ สีดำนะฮะ พอสีดำแล้วเนื้อเริ่มหลุดนะครับหลุด นะครับลองดูลองพิจารณาดูนะครับ หินนะฮะ นะครับด้านหลัง นะครับ นะครับ นะฮะจากรุ่นสู่รุ่นหรือเปล่านะครับชุดนี้มี5องค์รวมกับองค์นี้นะครับ นะครับ นะครับ นะครับคนญาติ อะไรล่ะสืบทอดกันมานะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผู้ อะไรอ่ะ ผู้ ถ้าบ้านเราเรียกอะไรอ่ะเรียก นะฮะ นะฮะ สืบทอดพุทธศาสนานะฮะคงศาสนาพุทธนะฮะพระ นะครับ นะฮะ นะครับ ลองดูลองพิจารณาดูนะฮะเหมือนพระใหม่เลย นะครับ นะฮะ แต่ กลุ ทำให้รู้ว่า ไม่ใช่พระใหม่ นะครับ เพราะว่าหินเกิดแล้ว นะครับ นะฮะ นะครับ ลองดูนะครับ นะฮะ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ นะครับ สวัสดีครับ